สำหรับพี่ดีเจงูนะคะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับเพลง เอส จี บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆ จากภาพนี้อยู่ที่ลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่กลางเมืองกันเลยทีเดียว ภาพโปรโมทเพลง เอส จี บอกเลยว่าอลังการมากๆ ค่าจ้างโฆษณาตัวนี้จะไปเท่าไหร่แล้วทุกคน เพราะลาสเวกัสขึ้นชื่อเรื่องเงินโฆษณาที่มหาโหดอยู่เลยทีเดียว บอกเลยว่าตัวอักษร เอส จี ใหญ่มากๆ อยู่ระยะไกลก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน ในภาพจะเห็นว่า Lisa of Blackpink ไม่รู้ว่าพี่งูแกได้เห็นที่แฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ถามพี่แกหรือเปล่า เรื่องให้เครดิตในช่อง YouTube นะคะ ว่าทำไมให้เครดิตเป็น Blackpink ทำไมไม่ให้เครดิตเป็นลิซ่าหรือลิซ่า blackpink นะคะ วันนี้ป้ายนี้พี่งูแกก็เลยจัดหนักจัดเต็มนะคะ ด้วยคำว่าลิซ่า of Blackpink ถูกใจแฟนคลับกันหรือยังเอ่ย จากวิดีโอที่เราเห็นตอนแรกนะคะ จะเห็นว่าเป็นชื่อของลิซ่า of Blackpink ด้านล่างก็จะเป็นชื่อของแมแกน อีกด้านก็จะเป็นชื่อของพี่งูแกเอง แล้วก็โอซูน่าบอกเลยว่าเป็นการเหมาตึกเพื่อติดภาพโดยเฉพาะนะคะ เรียกว่าอลังการงานสร้างมากๆ และจากป้ายที่เห็นไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะคะ มีอยู่สองจุดที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ หรือจะเรียกว่าสองตึกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอยู่กันคนละตึกจริงๆ สมกันรอคอยอย่างแน่นอนกับเพลง เอส จี ของ ดี เจ Snake โอซูน่า ลิซ่า และแมแกน เปิดพร้อมกัน ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะคะ ได้ฟังได้ชมกันแน่นอนนะทุกคน รับรองไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน